ความคืบหน้าล่าสุด ทักษิณขอกลับไทย วอนประชาชนเรียกร้องผู้มีอำนาจ เมตตารับเจ็บปวด เห็นบุญทรงติดคุก ก่อนหน้านี้จากเพจ เฟซบุ๊ก ของคุณอีซี่ยูโคได้เผยแพร่คลิปรายการ ขยี้ข่าวทอล์ก ซึ่งมีนายนครมาฉิมรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ร่วมรายการ โดยมีคุณยุคนวิเศษสังเป็นพิธีกรดำเนินรายการ นายนครระบุถึงการสนทนากับนายทักษิณชินวัตรว่า ท่านอยากจะกลับประเทศไทย ในสภาท่านหมดหวังทุกอย่าง เป็นไปตามเกมที่ฝ่ายเผด็จการกำหนดไว้ทั้งหมด ในสภาคงไม่มีทางชนะได้ มีทางเดียวที่ท่านจะได้กลับบ้านคือประชาชน เรียกร้องให้ท่านกลับมาและได้รับความเมตตาปราณีจากผู้มีบารมีของประเทศเท่านั้นแหละ นายนครกล่าว พิธีกรถามย้อนถึงเหตุการณ์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นายนครตอบว่า นายทักษิณไม่ต้องการให้เกิดกรียุค ไม่ต้องการให้เกิดการสูญเสีย ไม่ต้องการให้มีการบาดเจ็บล้มตาย แม้แต่ชีวิตเดียว เพราะถือว่าคนไทยทุกคน ต่อให้ยากจนข้นแค้นขนาดไหน ก็เป็นคนไทย และท่านเคารพรักประชาชน พิธีกรถามว่าโอกาสที่นายทักษิณจะชนะได้ นายนครบอกว่าถ้าทุกอย่างเป็นไปโดยปกติ โดยสุจริต โดยเที่ยงธรรม ท่านยังเชื่อว่าประชาชนยังให้โอกาสท่านมากกว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณและคสช.แต่กฎเกณฑ์รัฐธรรมนูญยุทธศาสตร์ชาติ คำสั่งคสช.กฎกติกาที่เอารัดเอาเปรียบ และการโกงมโหฬาร ใช้อำนาจ อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ท่านแทบไม่มีความหวังในสภา ที่จะเอาชนะฝ่ายเผด็จการในร่างประชาธิปไตยนี้ได้ เมื่อพิธีกรถามว่านายทักษิณจะเล่นนอกสภา นายนครตอบว่าท่านไม่ได้บอกว่าจะเล่นนอกสภา บอกแต่เพียงว่าถ้าประชาชนเรียกร้อง และผู้มีบารมีของประเทศให้โอกาส ท่านได้กลับประเทศ เพื่อได้มาร่วมกัน ฟื้นฟูพัฒนาประเทศ ท่านก็พร้อมเสียสละทุกอย่าง เพื่อให้บ้านเมือง ของเราข้ามพ้นวิกฤต ข้ามพ้นความขัดแย้งเสียที ข้ามพ้นจากยุคมืด และหลุมดำที่ประเทศไทยเป็นอยู่ ถามถึงกรณีที่คนอื่นบอกว่าให้กลับมาติดคุก แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ออก นายนครกล่าวว่า ตนไม่ได้ถาม เมื่อพิธีกรถามอีกว่า นักการเมืองติดคุกไปหมด มีแต่นายทักษิณไม่ติด นายนครตอบว่า ได้คุยประเด็นนี้ โดยนายทักษิณได้ยกคำเป็นวลีของปราชญ์ชาวฝรั่งเศส มองเตกิเออ ตอบว่า ความเลวร้ายที่สุดก็คือ การใช้กฎหมายทำลายล้างกัน ท่านเจ็บปวด พิธีกรได้ถามถึงคุณทักษิณนึกถึงนายบุญทรงเตริยภิรมย์ จำเลยคดีทุจริต จี ทู จี ข้าวที่ถูกจำคุกบ้างไหม นายนครได้กล่าวว่าท่านเห็นใจทุกคน สงสารทุกคนแต่ว่าตอนนี้แม้แต่ท่านเองก็ลำบาก เพราะระบอบเผด็จการเขายึดถือธงอยู่สามแนว ใครที่มีเงิน ใครที่มีอำนาจรัฐ ใครที่มีมวลชน ถ้าใครคนใด มีสามองค์ประกอบอยู่ในตัวคนเดียว บุคคลนั้นหรือตระกูลนั้นจะต้องถูกจำกัดออกไปจากเวทีการเมือง เมื่อถามในสายตาของนายนครรัฐบาลพลเอกประยุทธ์อยู่นานไหม นายนครกล่าวว่าอยู่นานอย่างน้อย แปดถึงยี่สิบ ปี ไม่อย่างนั้นเขาจะร่างแผนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีไปทำไมล่ะ ต่อให้พลเอกประยุทธ์ตายพรุ่งนี้ เขาก็หาคนอื่นมาแทน เพราะระบอบของเขายังคงอยู่ สมมติพรุ่งนี้พลเอกประยุทธ์ตาย วันมะรืนเขาอาจจะแต่งตั้งพลเอกประวิตรแทน ส่วนถามว่าเหนื่อยไหม ผมถือว่าเป็นภารกิจของทุกคนที่มีหัวใจ ฝ่ายประชาธิปไตย และมีหัวใจที่ไม่สยบ ยอมต่อเผด็จการ ภาคีนักศึกษามหาวิทยาลัยกรุงเทพแถลงจี้อนุทินลาออก ตั้งคนเชี่ยวชาญทำงานแทน เมื่อวันที่ สิบหก มีนาคม ภาคีนักศึกษามหาวิทยาลัยกรุงเทพ ออกแถลงการณ์หลังการแถลงของรัฐบาลกรณีสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า โดยมีข้อเรียกร้องต่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา สาม ประการได้แก่ หนึ่ง ให้รัฐบาลประกาศสถานการณ์การระบาดเข้าสู่ระยะที่สาม สอง ให้นายอนุทินชาญวีรกูล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขลาออก แต่งตั้งบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญดำรงตำแหน่งแทน สาม สอบร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่ากรณีคนใกล้ชิด กักตุนหน้ากากอนามัย พร้อมเปิดเผยต่อประชาชน ทางภาคีนักศึกษามหาวิทยาลัยกรุงเทพขอเรียกร้องไปยังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ให้ปฏิบัติ ตามข้อเรียกร้องโดยด่วนเพื่อดำรงชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน และความยุติธรรมในสังคมสืบต่อไป ด่วนลิเดีย ภรรยาแมทธิวดีนไม่รอด ติดโควิด สิบเก้า ด้วย จากกรณีที่ดาราหนุ่มแมทธิวดีนออกมาเปิดเผยว่าตนเองติดเชื้อโควิด โดยพบว่าคนใกล้ชิดที่สนามมวย ก็ออกมาประกาศเช่นกันว่า ผลตรวจเป็นบวกคือติดเชื้อ โดยล่าสุดลิเดียภรรยาได้โพสต์ข้อความว่า แจ้งผลโควิด สิบเก้า เป็นบวก detect พร้อมระบุว่า สิ่งที่สำคัญคือต้องตั้งสติให้ดีที่สุด ในช่วงเวลาวิกฤตแบบนี้ต้องรับมือและสู้ต่อไป สิ่งที่ยากที่สุดคือการร่ำลาครอบครัวและลูกๆ ต้องให้ลูกๆทั้งสองคน อยู่โดยที่ไม่มีทั้งพ่อและแม่ ไปอีกไม่รู้นานแค่ไหนแต่อย่างน้อยก็ยังมีคุณยายคุณตา ที่ยังอยู่กับเขาหวังว่าเดมี่จะไม่ลืมแม่ หวังว่าดีแลนจะไม่โกรธที่พ่อแม่อยู่ๆก็หายไป เดี๋ยวมามีกับแดดดี้จะกลับมานะลูกห้ามร้องไห้ เพราะน้ำตาอาจมีไวรัส แฮชแท็ก โควิด สิบเก้า แฮชแท็ก โควิด เราต้องรอด ข้อมูลที่อาจจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนหนึ่ง สิ่งที่รู้ตอนนี้คือ เดียติดจากพี่แมท ส่วนใหญ่ทุกเคสที่ติดโควิด สิบเก้า คนใกล้ชิด อย่างสามีภรรยา มีโอกาสติดสูงมาก เดียไม่ได้ออกไปไหน เดียติดจากในบ้าน ดีแลนผลคือ undetectable เดมี่ไม่ได้เอาไปตรวจ เพราะกลัวว่าอาจจะไปรับเชื้อจากข้างนอก ตอนนี้ทั้งสองคนยังอาการปกติ ร่าเริง เล่นกินนอนแข็งแรงดีค่ะ รอเฝ้าดูอาการต่อไป สองคนอื่นๆที่ใกล้ชิดครอบครัว เพื่อน พนักงานร้านอาหารและค่ายมวย ผลลบ undetectable แต่ถึงแม้จะลบ ข้อแนะนำคือเฝ้าดูอาการ ถ้ามีอาการเหมือนจะเริ่มเป็นหวัด หรือมีไข้ให้ไปตรวจซ้ำ ระหว่างนี้การปฏิบัติของคนในบ้าน ที่เฝ้าระวังอยู่คือ ให้คิดซะว่าทุกคนเป็นพาหะโรคนี้ ป้องกันให้มากที่สุด ควบคุมวิธีการแพร่ให้น้อยที่สุด ใส่หน้ากาก ล้างมือ อย่าใช้ช้อนร่วมกัน ระวังน้ำตาน้ำลาย คือคุณต้องมีไวรัสในจำนวนที่วัดได้ ถึงจะมีผลว่าบวก ขอย้ำว่าการตรวจได้ผล undetectable ไม่ได้หมายความว่าคุณไม่มีไวรัส คนที่เสี่ยงต้องเฝ้าระวังอาการอย่างใกล้ชิด สาม อาการแรกของเดียคือ คัดจมูก ไอแห้งๆ ไม่มีเสมหะ ไข้ สามสิบแปด แต่ไม่ได้รู้สึกแย่ แค่รู้สึกเหมือนจะเริ่มเป็นหวัด หรือเป็นภูมิแพ้ ทั้งหมดนี้เริ่มเมื่อคืนวันที่ สิบสาม และตลอดทั้งวันที่ สิบสี่ ตอนนี้ทานยาลดไข้และวิตามินต่างๆ ระหว่างที่รอผลกลับมา เพื่อให้ร่างกายแข็งแรงที่สุด ตอนนี้ยังไม่มียาป้องกันหรือว่ารักษาโควิดอย่างเป็นทางการ เพราะมันยังใหม่มากๆ แนวทางรักษาคือ ถ้าอาการไม่หนักมาก ก็พยายามปล่อยให้ร่างกาย ขับไล่มันออกไปเอง แต่ถ้าเกิดใครเริ่มมีปัญหาเช่น ปอดบวม หรือปัญหาอื่นๆ หมอจะให้ยาทันที ซึ่งยาที่จะใช้ก็แล้วแต่สูตรของหมอและโรงพยาบาล สี่ อาการของพี่แมทตอนนี้ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนัก ไม่มีไข้แล้ว มีการเอ็กซเรย์ปอด เพราะตัวเขาเป็นภูมิแพ้และหอบ ซึ่งหมอบอกว่าไม่น่ามีปัญหาอะไร แต่ยังไงต้องคอยเช็คตลอด ห้า ตอนนี้การหาเตียงสำหรับการรักษาไม่ง่ายค่ะ ถ้าใครตรวจแล้วพบเชื้อ ค่อยโทรถามกับทาง สปคม.ว่าเขากำลังประสานงาน และหาโรงพยาบาลให้อยู่ งานเข้านายกอบจ.ฉะเชิงเทราติดเชื้อโควิด สิบเก้า ไปดูชกมวยสนามลุมพินีวันเดียวกับแมทธิว พร้อมออกงานรัวๆ ยี่สิบเอ็ด อีเวนต์ งานบวชงานแต่ง เมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายกิติ เป้าเปี่ยมทรัพย์ นายกอบจ.ฉะเชิงเทราหรือนายกไก่ ซึ่งได้ไปร่วมดูการแข่งขันชกมวยที่สนามมวยลุมพินีรามอินทรา เมื่อวันที่ หก มีนาคม วันเดียวกับแมทธิวดีน ดาราชื่อดังก็รีบไปตรวจเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่โรงพยาบาลเปาโลโดยทันทีและได้รับผลการตรวจในวันที่ สิบห้า มีนาคม ผลการตรวจพบว่านายกไก่ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และขณะนี้ได้เข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลตามระบบของกระทรวงสาธารณสุขแล้ว ทั้งนี้นายกไก่มีความห่วงใยพ่อแม่พี่น้องชาวแปดริ้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ใกล้ชิดและมีปฏิสัมพันธ์กับท่านในห้วงวันที่ หก ถึง สิบห้า มีนาคม ขอให้เฝ้าระวังสังเกตดูอาการของตัวเองและปฏิบัติตามคำแนะนำของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด หากมีอาการไข้สูงเจ็บคอไอแห้ง มีน้ำมูกไหลและหายใจเหนื่อยหอบ ควรรีบไปพบแพทย์เพื่อทำการตรวจโดยละเอียดเพื่อให้แน่ใจว่าไม่ได้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สุดท้ายขอบารมีหลวงพ่อโสธรจงดลบันดาลให้ประชาชนชาวแปดริ้วทุกท่านปลอดภัยและไม่ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งล่าสุดจากเพจของคุณศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์ก็ได้โพสต์ข้อความเกี่ยวกับนายกไก่ไว้ว่า แปดริ้วอ่วมนายกอบจ.กิตติเป้าเปี่ยมทรัพย์ติดไวรัสโควิดจากสนามมวยลุมพินีตั้งแต่วันที่ หก ตรวจพบไวรัสวันที่ สิบห้า แต่ระหว่างนั้นออกงานสังคมเพียบ มีผู้ที่เกี่ยวข้องนับพัน เป็นผู้สูงอายุอือ ตัวอย่างเช่น อบรมผู้สูงอายุ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คนวันที่ สิบสอง และอีกหลายๆอย่าง ในเพจของผู้ใหญ่ไก่ รักแปดริ้วระบุว่าให้ผู้ร่วมงานเหล่านี้กักตัวเอง สิบสี่ วันทันที วันที่ เจ็ด มีนาคม ออกงานแต่งงานตำบลคลองอุดมชลจร งานแต่งงานวัดชัยทานประชาบำรุง งานแต่งงานโรงเรียนเบญจมะ สี่ ตำบลบางเตย งานประจำปีวัดไผ่แก้ว อำเภอแปลงยาว งานประจำปีวัดสนามจันทร์ อำเภอบ้านโพ งานแต่งงานวิหารแปดเซียนสองงาน วันที่ แปด มีนาคม งานวันสตรีสากล อำเภอพนมสารคาม งานมหกรรมขนมหวานมหาวิทยาลัยราชภัฏฉะเชิงเทรา งานฌาปนกิจศพที่วัดไตรสรณาคม หรือวัดสองคลอง อำเภอบางปะกง วันที่ เก้า มีนาคม ชมรมผู้สูงอายุ อำเภอบางน้ำเปรี้ยว เข้าขอบคุณ สิบ มีนาคม งานอุปสมบท วัดคลอง สิบแปด อำเภอบางน้ำเปรี้ยว งานอุปสมบทวัดพุทธอุดม คลอง สิบเก้า อำเภอบางน้ำเปรี้ยว งานกลุ่มสตรีอบต.คลองตะเกรา อำเภอท่าตะเกียบ สิบสอง มีนาคม งานพัฒนาผู้สูงอายุที่อบจ.ฉะเชิงเทรา ผู้สูงอายุจากแทบทุกอำเภอเข้าร่วม พบปะพี่น้องมุสลิมอำเภอบางน้ำเปรี้ยว สิบสี่ มีนาคม งานแต่งโรงเรียนเตรียมอุดม ตำบลคลองหลวงเพ่ง งานอุปสมบทโรงเรียนบ้านวังตะเคียน อำเภอเมือง จากเพจของคุณศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์ โดยมีเนื้อหาว่าด่วนมีรายงานข่าว ว่าข้าราชการระดับสูงคนหนึ่งอาจจะเป็นต้นเหตุที่ทำให้ไวรัสโควิดระบาดที่สนามมวยลุมพินี โดยข้าราชการรายนั้นเพิ่งเดินทางกลับจากฝรั่งเศส และปฏิเสธไม่ยอมกักตัว สิบสี่ วันหรือเท่ากับแมทธิวดีนไม่ใช่ต้นตอของการแพร่ไวรัสดังกล่าว เพราะตัวแมทธิวก็ยืนยันว่าตัวเองไม่ได้ออกนอกประเทศไทย สนามมวยลุมพินีเป็นของกองทัพ ผบสส หรือผบทบ จึงควรสอบสวนว่ามีผู้ใต้บังคับบัญชาคนไหนไปฝรั่งเศส ไม่ยอมให้มีการกักตัว และไปสนามมวยในช่วงไวรัสระบาดทันที โดยโพสต์ก่อนหน้านี้คุณศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์ก็ยังได้โพสต์ไว้อีกว่าด่วนเจ้ากรมสวัสดิการทหารบกอาจติดไวรัสโควิด อภิรัชต์เรียกประชุมด่วน มีรายงานว่าพลตรีราชิตอรุณรังสีอาจติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า หลังจากร่วมงานที่สนามมวยลุมพินี วันที่ หก มีนาคม ซึ่งเป็นวันเดียวกับที่แมทธิวดีนดาราชื่อดังไปเป็นพิธีกรโดยวันนั้นมีผู้ร่วมงานกว่า หนึ่งหมื่น คน ขณะนี้เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาล รายงานข่าวระบุว่าหลังจากวันที่ หก พลตรีราชิตได้พบปะกำลังพลทั้งในและนอกกองทัพบกอีกกว่า หนึ่งร้อย คน ขณะที่พลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ผู้บัญชาการทหารบกประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในเวลา สิบห้านาฬิกาของวันนี้ทันที อย่างไรก็ดีร้อยตรีหญิงสิริจันทร์งาทอง รองโฆษกกองทัพบกกล่าวว่าขณะนี้ทีมแพทย์กำลังวินิจฉัยว่าพลตรีราชิตเป็นผู้ติดเชื้อไวรัสหรือไม่ ส่วนครอบครัวและบุคคลใกล้ชิดก็ได้ดำเนินการตามมาตรการของการตรวจคัดกรองและกักตัวเอง สิบสี่ วัน ขณะที่กรมวิทยาศาสตร์ทหารบกจะฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อในกองบัญชาการกองทัพบกที่ห้องประชุม สองสี่หนึ่ง ห้องจัดเลี้ยง สองสองหนึ่ง ห้องประชุมสปกอหนึ่ง ชั้นห้า และจุดเติมน้ำตรงที่เติมน้ำรถน้ำหน้าทรพกองร้อย